สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับพรีวิวฟุตบอลประจำวันกันครับ ก็เข้าสู่ช่วงต้นสัปดาห์แล้วนะครับ วันนี้ยังมีโปรแกรมหลงเหลือของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ให้ลงสนามทำการแข่งขันใน Monday Night ก็จะเป็นคู่ของเวสต์แฮมเจอกับวูฟแฮมตัน ส่วนอีกลีกหนึ่งก็จะเป็นลาลิกาสเปนครับ เป็นทีมท้ายตารางคะแนนเจอกันเองเคตาเฟ่กับเอสปันยอน เราไปพรีวิวดูความพร้อมของพรีเมียร์ลีกก่อน คืนนี้ลงเตะในเวลาสามนาฬิกาเวสต์แฮมครับ เกมล่าสุดเล่นทีมเยือนแพ้เลสเตอร์ไปหนึ่งประตูต่อสามทำให้ห้าเกมหลังสุดยังคงชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและเสมอหนึ่งและแพ้ไปสามนัด แต่อย่างไรก็ตามครับวันนี้นักเตะที่จะลงสนามทั้งจารอดโบเว่นโมฮัมเหม็ดคูดูสและลูคัสปาเกต้าตัวหลักๆตัวความหวังลงสนามได้อย่างไม่มีปัญหาข้อได้เปรียบคือวันนี้พวกเขาได้เล่นในบ้านครับส่วนวูฟแฮมตันเกมล่าสุดออกไปเยือนเอเวอร์ตันแพ้มาแบบหลุดลุ่ยศูนย์ต่อสี่ทำให้วันนี้จะเล่นเป็นเกมเยือนนัดที่สองติดต่อกันนะครับก็สองเกมที่ผ่านมาแพ้แล้วก็โดนยิงไปถึงแปดลูกเกมรับนะช่วงนี้ของวูฟแฮมตันถือว่าแย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับสิบสี่นัดโดนไปสามสิบหกลูกขุมกำลังตัวนักเตะที่จะลงในวันนี้อย่างมาเตอุสคุนยาและก็สแตนลาเซนสองคู่กองหน้าน่าจะลงสนามกันได้ขึ้นอยู่กับว่าจะลงคู่กันหรือจะเป็นคนใดคนหนึ่งยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับเรียกได้ว่าผลการแข่งขันหรือแม้กระทั่งการเล่นของวูฟนะชั่วโมงนี้เนี่ยยังเอาแน่เอานอนไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องของเกมรับคู่นี้เจอกันในระยะหลัง head to head เนี่ยห้าเกมหลังสุดเวสต์แฮมชนะสี่แล้วก็ฤดูกาลที่แล้ว ชนะแบบทั้งไปทั้งกลับด้วยนะครับก็วันนี้ได้เปรียบกับการเล่นในบ้านขุมกำลังมาดีสมบูรณ์น่าจะเบียดเอาชนะวูฟที่ณชั่วโมงนี้ฟอร์มการเล่นไม่สม่ำเสมอและกองหลังใช้ไม่ได้ยุ่ยมากๆวันนี้เวสต์แฮมจะเบียดเอาชนะวูฟไปได้ไปแบบสนุกสกอร์น่าจะออกที่สองประตูต่อหนึ่งน่าจะฉิวเฉียดครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่ลาลิกาสเปนครับอันนี้ลงเตะในเวลาสามนาฬิกาเหมือนกันท้ายตารางคะแนนเจอกันเองเคตาเฟ่เจอเอสปันยอนเคตาเฟ่เกมที่แล้วออกไปแพ้เรอัลมาดริดมาทีมใหญ่ด้วยศูนย์ประตูต่อสองทำให้ฤดูกาลนี้ยังคงเป็นทีม character แบบยิงน้อยและเสียประตูน้อยนะครับยิงสิบเสียสิบสามเกมเหย้าในบ้านยังคงคอนเซปต์ความเหนียวแน่นและก็แพ้ยากส่วนเอสปันยอนครับเกมล่าสุดเล่นในบ้านชนะเซลตาบิโกมาสามประตูต่อหนึ่งทำให้ฤดูกาลนี้เนี่ยยิงสิบห้าแต่เกมรับเสียไปถึงยี่สิบเจ็ดลูกครับโดยเฉพาะการเล่นเกมนอกบ้านฤดูกาลนี้เนี่ยออกไปเยือนเจ็ดนัดมีเพียงแค่คะแนนเดียวนั่นก็คือเสมอหนึ่งและแพ้ถึงหกนัดคือนอกบ้านนี่ไม่ไหวจริงๆครับนับว่าเป็นโอกาสดีของเคทาเฟ่ครับได้เล่นในบ้านทั้งทีแล้วก็ทีมตัวเองเนี่ยก็มีความเหนียวอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะเป็นทีมยิงน้อยอาจจะยิงยากแต่วันนี้โอกาสมาแล้วครับน่าจะเป็นเกมที่อาจจะดูเท่าๆกันแต่สุดท้ายที่เด็ดทีขาดเคทาเฟ่มีโอกาสเบียดชนะด้วยสกอร์มหาชนที่เคทาเฟ่ชอบชนะคู่แข่งก็คือประมาณ หนึ่งศูนย์ หรือสองประตูต่อหนึ่ง สามแต้มน่าจะเป็นของทีมเจ้าบ้านนะครับและนี่คือพรีวิวฟุตบอลของวันนี้ทั้งหมดนะครับยังไงฝากไว้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมติดตามกด follow ช่องนะครับแล้วก็กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในวันอื่นๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ